สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมีอะไรอัปเดตเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา ก็เดี๋ยวอย่างแรกก่อนที่จะพูดถึงการอัปเดตที่เพิ่มเติมก็มี จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นอุณหภูมิ น้ำมันเกียร์ ซึ่งตอนนี้กำลัง มีเรื่องคุยกันเรื่องน้ำมันเกียร์เป็นยังไง อุณหภูมิเป็นยังไง โซนนี้ ไม่แน่ไปเห็นชัดหรือเปล่าเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำ ห้าสิบแปด องศา ตัวนี้รถสตาร์ทได้ประมาณ ห้า ที อยู่ประมาณนะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ซึ่งเกียร์นี้ขับมาเรื่อยๆอยู่ก็อยู่ที่ สี่สิบหก องศา ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันมี เอ ที เอฟ หนึ่ง เอ ที เอฟ สอง ที่เอามาจาก โอ บี ดี ขึ้นมา แล้วก็ผ่าน แอปมือถือ แล้วก็เปิดดู มันก็มีโชว์อุณหภูมิ ของรุ่นที่แล้วผมเคยใช้ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด MU-X หนึ่งจุดเก้า ไม่มีเซ็นเซอร์ตัวนี้ขึ้นมาในแอปพวกนี้ แต่พอเป็นตัว ตัวใหม่ ตัวนี้เป็นตัว สามพัน Elegant Smart ก็ เซ็นเซอร์มันมีให้ ผมก็เลยเสียบปลั๊กแล้วก็ลองใช้โปรแกรมตัวเดิมเปิดดู อ่า มันมี เอ ที เอฟ หนึ่ง เอ ที เอฟ สอง อาจจะเป็นในเกียร์ขาตรงไหนแล้วผมก็ไม่แน่ใจ มันมีแต่อุณหภูมิก็ค่อนข้างสอดคล้องกัน ตอนนี้ก็ขึ้นมา สี่สิบเก้า องศา ก็โอเค เดี๋ยวเราตรงเนี้ยให้มันดูอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆ ใช้เวลาเพราะรถมันเพิ่งสตาร์ทได้ไม่นาน เรามาคุยกันเรื่องเบรกดีกว่า เพราะตอนคลิปล่าสุดที่ผมเคยคุยไว้ว่าคันเก่าผมเคยใช้ จานขยาย ซึ่งจานขยายก็มี ก็ ก็เคยใช้อยู่ แล้วตอนแรกก็เกิดปัญหา ก่อนที่เขาจะมีการอัปเกรดลายคาร์บอนใหม่ขึ้นมา ใช้อยู่สองรอบ ก็คือ รอบแรกใช้ไปประมาณสักสองสามหมื่นโลก็ร้าว ร้าวไม่ใช่ร้าวผิว คือร้าวทะลุ ทะลุจานไปเลย แล้วก็ รอบที่สองก็ประมาณสองสามหมื่นโลเหมือนกัน ก็ร้าวทะลุจานไปเหมือนกัน แล้วก็รอบที่สามก็เห็นบอกว่าอัพใหม่เป็นลายรุ่นใหม่ อัพคาร์บอนใหม่ อ่ะ รอบที่สามนี้จบ ใช้ถึงประมาณสักสี่หมื่นโล ก็ ก็เริ่มรับผิวๆไปหน่อย แต่รถก็ได้ขายไปแล้ว ก็ไม่ได้ใช้ต่อแล้ว ถือว่าเออ รอบที่สามก็ถือว่าค่อนข้างจบ ผมก็เลย เล่าย้อนไปนิดนึงแล้วกัน เพราะเคยใช้คันเก่าตอนวีโก้ก็เคยใช้แบบพวกเบรก เบรก เบรกแปรง ตอนนั้นเขาเรียกเบรกอริสโต ก็ มันก็ต้องดีกว่าเดิมหน่อย เพราะมันจาน จานติดมาจากรถสมัยก่อนเลยมาประมาณ สามร้อยยี่สิบ ซึ่งจานตอนนั้นวีโก้ตัวเตี้ยมันอยู่ประมาณสัก สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบ ถ้าจำไม่ผิดมันก็จานเล็ก ก็ใช้แรกๆก็มีปัญหาอยู่ที่ว่ามันเป็นเบรกแปลง จับไม่ค่อยตรงบ้าง จับไม่ค่อยดี จับไม่ค่อยเท่ากัน แล้วก็เออเว้ยแต่ตอนนั้นก็นานมากแล้วก็เกือบเท่าไหร่อ่ะก็เรียกเป็นสิบปีได้เนอะ ก็เลยอาจจะสมัยนั้นช่างอาจจะไม่ค่อยถนัดเหมือนสมัยนี้ ก็โอเค ก็มาถึง คันนี้ คันนี้ผมก็เลยมองว่าอยากจะใส่เบรกอีกทีนึงเหมือนตอนเบรกจานขยายบางคันเก่า เพราะว่าตอนใส่จานขยายแล้วรู้สึกมันดีขึ้นเยอะเลย ก็รู้สึกเบรกก็สั้นลง เบรกก็เบาขึ้น แต่ ปัญหาคือรุ่นนี้ รุ่นตัวใหม่เนี่ย จานขยายมันไม่มีจานสามสามแปดเหมือนรุ่นที่แล้ว มันกลายเป็นจานสามแปดศูนย์ของแม็กยี่สิบเลย ซึ่งผมอ่ะ คันนี้เป็น Elegant ก็แม็กเดิมเป็นสิบแปดอยู่แล้ว ผมก็เลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยางของ Lenso อาร์ ที เอส ไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นแม็กสิบแปดเหมือนกัน แต่มันก็จะใส่ จานขยายของเขาไม่ได้อยู่ดี เพราะมันจานสามแปดศูนย์แบบตรงรุ่นเป๊ะๆๆเลย สวยงามน่าใช้มาก ก็เลยมีความคิด เอ๊ะ จะเอาล้อยี่สิบมาใส่ แต่ คันเก่าผม หนึ่งจุดเก้า เนี่ย เคยเอาล้อยี่สิบของตัวใหม่ไปใส่ แล้วขับเนี่ย มันรู้สึกว่ามันหนัก การเปลี่ยนเลน การเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันโยกแล้วไปทั้งคันเลย ล้อมันหนักมาก ก็เลยคิดสองจิตสองใจ เอ๊ะ จะไปเอาแม็กยี่สิบตัวท็อปมาใส่ เดี๋ยวมันก็ออกอาการเดิมหนัก หนักแรงโช้คที่เราใส่มา ต้องไปปรับแข็งขึ้นอะไรขึ้น และหลายอย่าง ซึ่งเราเข็ดจากรอบที่แล้ว เอาแม็กหนักๆมาใส่เนี่ยรถคนละคันเลย ออกตัวก็ช้าลง เบรกก็เหมือนรถมันหนัก เปลี่ยนเลนเร็วๆซ้ายขวานี่ไปแบบหนักมาก ก็เลยคิดสองจิตสองใจ อันนี้เราศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เออ มีเบรกแปลง พวก สิบเจ็ด ซี ก็ราคาถูก พวก เอ่อ สิบแปด ซี ก็ราคาก็สูงไปนิดนึง แต่ไปอ่านดูคอมมงคอมเมนต์ต่างๆนานา โอ้โห มันมีทั้งแบบใส่ดีไม่ดี ซ่อมดี ซ่อมไม่ดี เราก็ โอ้โห เริ่มความคิดก็เริ่มน่ากลัวแล้ว กลัวเป็นพวกตามงตามด บางทีดีไม่ดีเจอของ อะไรนะ เขาเรียกว่าของเกรดใกล้เคียงจริง ก็ทำแบบ เอ๊ะ เราก็คิดไปคิดมา ไปถามร้านแปลงเบรกว่าทำเนี่ย ใส่จานขยายให้ผมจานสามห้าห้าได้ไหม ในล้อสิบแปด เขาบอกเขาก็ไม่ค่อยได้ทำ ก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ผมศึกษาใน Facebook อะนะ หลายๆร้าน แล้วก็ พวกเบรกพวกนั้น แล้วก็ผมก็เลยมองไปมองมา เอ๊ะ เรามองว่า เอ๊ะ เราต้องการให้มัน อ่ะ ให้มันเต็มล้อที่ช่องแม็กของ อาร์ ที เอช เนี่ยมันใหญ่มาก แล้วเบรกเดิมมันก็โอเคอยู่แล้ว ต้องการให้มันใหญ่ขึ้นเฉยๆ แต่ให้มันปลอดภัย แล้วก็คิดหนัก จะเอาไงดี ผมก็เลยไปมองเกรด เกรดหนึ่ง เกรด เจ้าเขา เขาจะคุยประมาณว่าอะไรนะ เกรดโรงงานไม่ผ่าน คิว ซี เกรด อ่า พรีเมียม แต่จริงๆก็เราก็รู้อยู่แหละว่ามันไม่ใช่ของแท้จากของเขาแน่นอน ผมก็เลยไปมองเล็งของยี่ห้อ เอ พี เห็นมีหลายสำนักเขาขายกัน หก pot เล็กเนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ร้านแต่งดังๆเขาก็ขายกัน ผมก็มองเอ๊ะเกรดนี้เขากล้าให้ลูกค้าใส่ได้ แสดงว่ามันน่าจะพออยู่ได้มั้ง ราคาก็กลางๆ ก็ไม่ได้สูงมากประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ก็ตัดสินใจดูรีวิว อยู่นานเลย และหลายเจ้าเลยทั้งร้านดังที่เขาใส่เบรกชุดนี้ให้กับ พวกลูกค้าในการแต่งรถเบื้องต้น เขาแนะนำชุดเนี้ยให้ลูกค้าเขาใส่ แต่ผมก็มองอยู่ว่าลูกค้าเขาใส่ส่วนมากเป็นรถเก๋งที่แต่งใส่เทอร์โบแต่งซิ่งขนาดเล็ก ประมาณเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ เครื่อง สองพัน เทอร์โบ ซึ่งเขาก็ใส่กันแล้วเขาก็จบกันไม่มีปัญหาอะไร ผมก็เออ ก็เลย ลองมองดูว่าถ้าเกิดมาใส่พวกรถ พี พี วี รถปิกอัพ ก็ไปนั่งดูรีวิวดูอะไร เอ๊ะ มันก็พอได้เนาะ และอีกอย่างคือเขาก็รับประกันหลังการขายรั่วซึม ปีหนึ่ง ก็เลยผมก็เลย อ่ะ ตัดสินใจ ลองใส่เป็นของ เอ พี หก pot เล็กมา เขาเขาเรียกว่าอะไร เก้าศูนย์สี่ศูนย์นะเนาะ พวกหก pot ใหญ่ใส่ไม่ได้อีก ติดล้ออีก เพราะล้อเรา สิบแปด ใส่ได้แค่สามห้าห้า ถ้าจะใส่หก pot ใหญ่ก็ต้องเป็น สามแปดศูนย์ ก็โอเค ก็จับจบมาตรงนี้ ก็เลยตัดสินใจไปใส่ร้าน ตัวแทนของเขาอยู่แถวๆบางพี ก็ เบรกที่เขาแถมมา อ่ะ พูดถึงผ้าเบรกเลย เขาเรียกอะไร เนก้า ในหน้าเว็บนะ เนก้าเซรามิกแท้อะไรของของเขาเลยประมาณนั้นนะ เราก็อ่ะอยากรู้ข้อมูลเนาะ ผ้าเบรก เพราะเราก็เคยใช้ผ้าเบรกมาหลายหลายรุ่นเหมือนกัน ผมเคยใช้ผ้าเบรกไอ้อะไรนะ อ่า เมทัลคิงเมื่อก่อน เราใช้ตอน เอ่อ อริสโต ก็โอเค เบรกเมทัลคิงก็แต่ฝุ่นมันเยอะ แล้วก็ <laughs> มันต้องรอนิดนึงถึงจะอยู่ แล้วก็เคยใช้เด็กเตอร์โปร ตอนนั้นใช้ตอน เอ่อ จานขยาย โอ้ เบรก เบรกดี เบรกดี แล้วไม่ค่อยกินจานเท่าไหร่ด้วย แล้วเคยใช้เน็กเตอร์ตัวสีชมพู ตัวเลส โอ้ ตัวนั้นผ้าเบรกไม่เคยไหม้ ไปไหม้ที่จานเบรกแทน จานเบรกที่เลาะกัดเซาะลึกเลย เพราะว่าจานเบรกเราก็ไม่ใช่เกรดสูงมากมาย ก็เกรดขยายขยายอะไรทั่วๆไป ก็เท่ากับว่า อะไรนะ ผ้าเบรกไม่ไหม้ ไปจานไหม้ จานไหม้ลื่นอยู่ดี ไม่มีประโยชน์ ก็สรุปว่าตอนนั้นก็เลย อ่า ได้ลองผ้าเบรกหลายๆอย่างก็เลย จับความรู้สึก ไอ้ผ้าเบรกที่เขาบอกแถมมาไอ้เนก้าอะไรแล้วแต่นะ เออ มันจังหวะความเร็วต่ำๆหรืออุณหภูมิยังไม่ค่อยขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การจับ การจับให้มันอยู่จังหวะแรกเนี่ย มันอยู่ลึกกว่าเดิม ผมก็เอาละ มันเป็นที่อะไรกันแน่วะ เป็นที่ผ้าเบรกหรือเป็นที่ pot มันเยอะ ของเดิมมันเป็นแค่เบรกสอง pot ดันออกข้าง ก็อาจจะใช้น้ำมันเบรกใช้อะไรไปดันน้อยหน่อย แต่รอบนี้เป็นหก pot หกลูก ผมก็คิดว่า เอ้ย มันต้องมีผลกับพวกนี้แง่เลยแต่ผ้าเบรก ผ้าเบรกเวลากดลึกๆอะมันอยู่จริง แต่ขับแล้วมันความรู้สึกมันจับยากมาก เพราะว่าของของเดิมเนี่ยอ่ะผมเทียบเทียบพูดกลับไปถึงเรื่องเดิมก่อน เรื่องเบรกเดิมของคันเนี้ยรุ่น MU-X ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย กับเทียบกับ MU-X สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ภาพการเบรกลงมาของรถเนี่ยคนละเรื่องเลย สองพันสิบเจ็ด นี่ออกแบบแนวแบบเดิมๆ ยังไม่ค่อยมี linear เท่าไหร่ คือกดกดลึกนึงต้องกดหน่อยนึงถึงจะมา แต่ไอ้เบรกคันนี้มันนุ่มมาก มันกดได้ดังใจ กดลึกไปลึกกดมากมาน้อยกดอ่าแบบว่าขับแล้วสบายไม่ค่อยเหนื่อยด้วย เราคงจะค่อนข้างอายุเยอะแล้วด้วยไม่อยากกดเบรกแบบลึกๆ กด แล้วไม่ใช่เบาเกินไปจะกดแล้วหัวทิ่มก็ไม่ทิ่ม ก็เลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเบรกอันนี้มันดีอยู่แล้วแหละแต่เราอยากให้ให้ให้มันมีเบรกใหม่ที่ใกล้เคียงของเบรกเดิมที่เราชอบอยู่แล้วนะ เอาแบบที่เราชอบส่วนตัวเนี่ยคือของ MU-X รุ่นนี้มันให้เบรกมาที่เราชอบเลยแหละตอนนั้นก็คิดหนักเลยแหละจนเปลี่ยนเอาใส่หก pot เอ พี ที่ว่าคนนี้เบรกลึก เอาและแรกๆนี่ขับทางที่ไม่ค่อยใช้เบรกไม่เท่าไหร่ แต่พอไปทางขึ้นลงเขาวันที่อ่ารถเยอะๆอย่างเช่นวันอาทิตย์เขาใหญ่เนี่ยผมเที่ยวเขาใหญ่มาต้องแตะเบรกบ่อยๆบ่อยๆแล้วเราต้องแตะลึกไปหน่อยโอ้โหเมื่อยปวดขาเลยเพราะมันไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมแตะนิดนึงก็เริ่มอยู่แล้วอยู่ตามที่เราแรงกดเลยเราก็เอ้คิดไปคิดมานั่งดูสเปคผ้าเบรกของ NECA มันก็ไม่บอกอะไรหา search Google ก็หาไม่เจอมันคือเบรกอะไรสเปคอุณหภูมิเท่าไหร่แรงเสียดทานเท่าไหร่ไม่มีบอกเลยหาข้อมูลไม่เจอเลยเราก็ไปดูพวกอะไรนะ Nexter กับไอ้กูไกอ่าพอพอเริ่มหา Nexter เอ้ยอยากได้ Nexter Pro ว่าเคยใช้มาก่อนมันดีพอไปหาเอ้า เก้าศูนย์สี่ศูนย์ Nexter Pro เหลือเก็บไม่กี่ล้านแล้วพอไปไปถามคอมเมนต์ใน Nexter Thailand เขาบอกว่ามันก็จะเลิกผลิตแล้วเราก็ไม่รู้นะเลิกผลิตหรือหมดสต็อกเราก็ไม่รู้เขาบอกมาอย่างนั้นเราคิดในคิดในใจอ้าวเรียบงานเข้าแล้วป่ะเถียเพราะว่าเราอยากได้ผ้าเบรกดีๆแต่มันยังเหลือ Mil-Spec ให้เลือกอยู่ผมก็เลยเอ้าตัดสินใจถอยผ้าเบรกของ Mil-Spec ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่า เอ พี เก้าศูนย์หกศูนย์ มันคือรุ่นยังไงยังไงบ้างเราไม่รู้เราตัดสินใจว่าซื้อมาก่อนเลยเราได้เทียบถูกอีกหน่อยเราจะได้หาซื้อได้พอซื้อมาอ๋อมันเป็นผ้าเบรกของรถ Holden อ่าคราวนี้เรารู้แล้วของ Holden รุ่นนี้รุ่นนี้ที่ข้างกล่องมีเขียนอยู่เราก็เลยลองเอาไอ้ข้างกล่องเนี้ยไปเปรียบเทียบกับไอ้ร้านที่เขาขาย Nexter Pro ว่าในนี้มีไหมอ่ะสรุปว่ามันมีเว้ย <laughs> ยังมีบางร้านยังมี Nexter Pro ขายอยู่แต่ราคามันก็จะหลายๆหนึบหน่อยอยู่ประมาณสักเกือบเกือบห้าพันเลยนะ ไอ้เน็กเน็กเปอร์มิวนี่ผมซื้อประมาณ สี่พัน บาท อ่ะโอเค เรื่องผ้าเบรกตอนนั้นออกตัดสินใจแล้ว เราซื้อ Mil-Spec มา พอใส่ Mil-Spec ความรู้สึกแรกที่มาเลย เออเบรกมันตื้นขึ้นกว่าเดิม แสดงผ้าเบรกก็มีผลเหมือนกัน ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ออุณหภูมิเนี่ย มันมีมากมากไปเลยแต่ความเร็วต่ำ ก็รู้สึกเหยียบดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็อ่ะโอเค ใส่หก pot มาเนี่ย ผมคิดไว้แล้วทีแรกเนี่ยเวลาแปลงเบรกมันต้องมีอะไรที่เรา อะไรในใจเราหรือเปล่า มันมีอะไรที่มันไม่ชอบหรือเปล่า เรียบร้อยแปลงมามีปัญหาอาการเบรกลึกกว่าเดิม ถามว่าเบรกอยู่ไหมโอ้โหหก pot ที่เบรกอยู่กว่าของเดิมเยอะเลย เพราะขนาดผ้าเบรกอะมันก็ใหญ่กว่าของเดิมแหละ ผมมีรูปภาพเทียบอยู่ว่าผ้าเบรกไอ้ติดของเดิมติดรถกับของที่อ่าอ่าอะไรนะของที่ของที่ของเนี่ย เอ พี เก้าศูนย์สี่ศูนย์เนี่ย มันยาวแล้วใหญ่กว่าเดิมค่อนข้างพอเห็นภาพเลย แล้วก็อย่างนึงคือ จานมันใหญ่ขึ้นด้วย จานเดิมของ อี ซู ติดรถมาของตัวเนี้ยมันแค่ สามร้อยยี่สิบ แต่อันนี้ผมลง สามร้อยห้าสิบห้า มันก็ใหญ่กว่าเดิมก็ช่วยในการจับให้มันง่ายขึ้นด้วย ก็ผมก็ยังไม่ได้ไปทดสอบว่ามันสั้นลงอะไรขนาดไหน แต่ว่ามันเหยียบแล้วลองกดเลยเนี่ย มันหนืดลงที่จังหวะ เอ บี เอส ขึ้นที่จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยเร็วกว่าของเบรกเดิมเห็นแบบเห็นได้ชัดเลย นี่เราใส่แค่คู่หน้า ก็อันนั้นคือความรู้สึกของเบรก แล้วก็กลับมาเอ่อเรื่องผ้าเบรกทีหนึ่งก็คือผมก็ไปถามของทางคีรินแล้ว ก็มีอะไรนะเออกูไกดิกูไกคีริน กูไกคอโค ซึ่งเขาในสเปคที่เขาเขียนข้างกล่องมันเขียนแค่ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ไม่ใช่ เก้าศูนย์สี่ศูนย์ ผมลองวัดดูหาสเปคในอินเทอร์เน็ตแล้วไซส์ขนาดมันจะต่างกันประมาณความสูงของผ้าเบรกเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า มิล ถ้ากะว่าถ้าตรงรุ่น เก้าศูนย์สี่ศูนย์ เลยอะผ้าเบรกมันจะมันจะสูงกว่าหนากว่า อันนี้ผมก็เครียดเลยเพราะว่า <laughs> ผ้าเบรกขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่ถูกไง มันประมาณเกือบ ห้าพัน บาท ถ้าซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ ก็พูดได้คำเดียวเลยว่างานเข้าเสียตังค์ฟรี แล้วเราก็ประมาณว่า อันเนี้ยยังใช้ได้อยู่ โอเค พอเราไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มเติมเราจะหาอะไรช่วยดีเนาะที่มันกดไม่ค่อยจะลงเนี่ย เราก็อ่าเขาบอกมีหม้อเสริมลมเบรก ผมก็มองแล้ว เอ๊ะหม้อเสริมลมเบรกเหรอ อันนี้ราคามันก็ไม่สูงมาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันก็น่าเสี่ยง และการติดตั้งก็ไม่ยาก เราติดตั้งเองได้ อืม ผมก็เลยอ่ะสั่งมาเลย Shopee Lazada ก็มีมีหมดแหละ แรกๆแล้วก็อันนี้ศึกษาข้อมูลไม่นานแล้ว ไม่เหมือนตอนใส่จะใส่เบรกแปลงเบรกมือสองเนี่ยนะศึกษาข้อมูลเกือบสามเดือน ก็ ศึกษาข้อมูลอยู่ประมาณแค่แค่อาทิตย์เดียว มันมีอะไรอีกนะ ไอ้วาล์วกันกลับลมอะไรลมอีก ไอ้บางคนบอกไม่ต้องใส่ บางคนบอกต้องใส่ บางคนบอกไม่ใส่ก็เหมือนไม่มีประโยชน์อะไร เราก็ตอนนั้นคิดหนักอีกกังวลอีกซื้อมาใส่เรียบร้อยแล้วด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ด้วยความที่เราศึกษาข้อมูลน้อย เราเลยไม่รู้ว่าไอ้ท่อลงฝั่งฝั่งกลับของอีซูซุอ่ะ มันมีตัวกันกลับอยู่แล้ว ก็ ก็เสียรู้ไป ก็สั่งซื้อกันกลับมาตัวหนึ่งสองร้อยบาท ก็สรุปว่าไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เขามีของเขามาอยู่แล้ว ถามว่าเวลาใส่หม้อลมแล้วเป็นยังไง มันรู้สึกเอาง่ายๆเหมือนเขาเรียกว่า บี เอ เสริมแรงเบรก มันจะรู้สึกว่าเบรกกดไม่ต้องเยอะเท่าเดิม แล้วมันก็ทำให้มันจับเบรกได้เท่าเดิม พูดงี้แล้วกัน มันทำเรากดเบรกง่ายขึ้น แล้วก็ในความเร็วสูงๆเลยอ่ะ ถ้าทำเรากดเบรกให้มันน้ำหนักมันเบาขึ้น ก็ถือว่า อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มเงินกับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่เสียไป ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ก็เนี่ย ก็เลยเล่าให้ฟังว่า โอ้โห การอัปเกรดเบรกเนี่ย ถ้าของเดิมมันดีๆอยู่แล้วเนี่ย คิดให้หนักเลยบางที ถ้าเราไม่ต้องการ performance อะไรสูงๆ ผมเคยไปถามไอ้ร้านดังๆนะแถวบางนาแถวอ่อนนุชเนี่ย เขามีร้านดังๆอยู่ใส่เบรกมือสองนี่ก็เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแค่คู่หน้าเนี่ย คาเยนสิบแปด ซี เนี่ย โอ้โห คนด้วยใจ ราคาขนาดนี้ แล้วเราไม่ได้แต่งแรงม้าสูงมากมาย เราไม่ได้ซิ่งอะไรขนาดนั้น เบรกของเขานี่ต้องใส่หน้าจับระดับ สามสี่ร้อยแรงม้าได้สบายๆ ก็ถือว่าผมว่าดีแล้วล่ะ พอเราซื้อมาเราถอดย้ายไปคันต่อๆไปได้ แต่ก็ด้วยจำนวนงบประมาณก็เลยลองเป็นชุดนี้ดูก่อน เป็นเบรก เอ พี เก้าศูนย์สี่ศูนย์ ต่อไปดูความคงทานคงทน เพราะตอนนี้ผมใส่มา ผมใส่มาตอน หนึ่งหมื่นหกพัน โล รถใหม่คันนี้ ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลแล้ว ก็ใส่ไปได้ สองพัน โล ก็ถือว่าระยะทางยังสั้นอยู่ ใส่ได้ ใส่มาได้ประมาณเดือนหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ยังโอเค ไม่มีปัญหาอะไร ผมก็คงจะอัปเดตให้มันครบสัก ห้าหมื่น โลไปเลยอะ จะได้รู้เลยว่าจานเบรกมันมีร้าวผิวไหม ไอ้ลูกสูบมีติดมีซึมมีเบรกไม่ค่อยอยู่ มีจับแล้วดึงมือไหม ตอนนี้เขา ตอนนี้คือมันไม่มีเลยอะไรเลย ก็เหมือนรถเดิมๆเลยแหละ กดเบรกก็เบรกตรงๆ ไม่มีดึงซ้ายดึงขวา ไม่มีอาการทื่อให้เห็น เพราะมัน มันก็ยังใหม่อยู่เนาะ อ๋อ แล้วน้ำมันเบรก ตอนนี้ผมก็ใช้ดอทสาม ติดรถเดิมๆอยู่ มันก็ มันก็โอเค ก็ผมกะว่าจะเปลี่ยนบ่อยหน่อย กะว่าสองหมื่น สองหมื่นโลถ่ายทีนึง มันก็น่าจะดี ดี เพราะว่าถ้าได้ไม่มีความชื้นนะน้ำมันเบรกเยอะ ก็ คันก่อนนี้ไม่ไม่ได้นึกถึงเรื่องน้ำมันเบรกเลยเพราะไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องเบรกตอนนั้นใช้ยาวจนแสนกว่าโลเลยคันก่อนแล้วพอมาพอเขาไม่เหตุการณ์ต่างๆนานาเล่าให้ฟังแล้วก็นึกโอ้ยเสียวเหมือนกันเลยคันเก่าเนี่ยวิ่งไปแสนเจ็ดแสนแปดน้ำมันเบรกไม่เคยเปลี่ยน แต่ก็โอเคก็ผ่านพ้นมาได้แล้ว คันนี้ก็สองหมื่นโลเปลี่ยนเลย จะได้ดีๆหน่อย อ่ะต่อไปเรากลับมาดูตรงนี้เราดีกว่าตรงที่เราเซ็นเซอร์การวัดอุณหภูมิ ตอนนี้ยังเห็นว่าน้ำมันหม้อน้ำเอ้ยไม่ใช่น้ำมันหม้อน้ำน้ำหม้อน้ำเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเก้าองศา ส่วนน้ำมันตัวเกียร์เนี่ยแปดสิบแปด ทั้งสองที่เลย อันนี้คือขับธรรมดาไม่ได้กดไม่ได้เลยขับแบบปกติเลยอยู่ที่แปดสิบแปดองศา ผมผมลองสังเกตดูเนี่ย เหมือนมันมีเปิดปิดวาล์วในการ หล่อเย็นของเกียร์ ผมสังเกตดูแล้วหลายรอบแล้ว มันจะไปถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าองศาเนี่ยสูงสุด แล้วสักพักมันจะเหมือนน้ำมันเกียร์อุณหภูมิจะร่วงฟืดลงมาเลยเหมือนวาล์วเปิดเนี่ยผมไม่ไม่แน่ใจจริงๆนี่คือเล่าให้ฟังที่สิ่งที่ผมเจอก่อน แล้วส่วนมากอุณหภูมิจะขึ้นตอนไปขึ้นเขาผมแค่เขาใหญ่เนี่ยมันจะวิ่งสวิงขึ้นร้อยห้าล่วงร้อยห้าล่วงอยู่เงี้ย หรือรถติดๆเนี่ยเหมือนกันขึ้นไปเกือบร้อยหนึ่งร้อยสององศาแต่เนี่ยเราขับทางด่วนนิ่งๆอยู่ประมาณร้อยเนี่ย ตัวบนแปดสิบเก้าตัวหน้าแปดสิบแปดองศาน้ำมันเกียร์ถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลยนี่น้ำหม้อน้ำเนี่ยมันเปิดวาล์วมาแล้วเหลือแปดสิบสาม แปดสิบสี่องศา มาขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกันตรงนี้ก็ไปสูงๆก็ประมาณเท่าไหร่ เก้าสิบองศา เก้าสิบสองพอถึงใกล้สองปุ๊บวูดล่วงเลยเหมือนวาล์วมันเปิด มันเพราะว่าตัวนี้มันวาล์วน้ำมันเป็นไฟฟ้าแล้วไม่เหมือนตัวก่อนคันก่อนผมซื้อตัวอุณหภูมิต่ำมาใส่ ก็อยากจะให้เกียร์มันเย็นด้วยให้มันน้ำเย็นด้วยช่วยสองฝั่ง คันนี้ก็คือมันสูงเนี่ยมันเนี่ยครับธรรมดาแปดสิบเจ็ดองศาน้ำหม้อน้ำ อันนี้ก็อยู่แปดสิบเก้าอยู่แปดสิบแปดอยู่นิ่งๆอยู่ เดี๋ยว อาจจะลองกดลากเกียร์นิดนึงดูว่าเป็นยังไง เราตกแมนนวลขึ้นมาตัวนี้มันอยู่เกียร์หก อยู่ที่ประมาณร้อยห้าลงไปที่เกียร์สี่เลย อืมอ่ะลากที่เกียร์สี่ เกียร์สี่ความเร็วประมาณร้อยหนึ่งอ่ะลองสักพักหนึ่ง โอ้ตรงนี้ลมแรงอ่ะแซงหน่อย เอาสักร้อยสิบแล้วกันอ่ากดเกียร์สี่ยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลองดูสามพันรอบ ความเร็วประมาณร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ เกียร์สี่ยาวๆเลยอ่ะ อืม ความเร็วประมาณร้อยสิบเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าซ้ายก่อน อืมอยู่เลนกลาง ความเร็วร้อยสิบห้า ลากเกียร์สี่ยาวๆตอนนี้น้ำหม้อน้ำไปเก้าสิบ ตอนนี้ขึ้นมาแปดสิบเก้าทั้งสองตัวแล้ว อ่ะขึ้นมาอ่ะแปดสิบเก้าเต็มเกือบเก้าสิบ นะเราถอนหน่อย อ่ะเราย่ำหน่อยอ่ะ ย่ำถอน สองพันห้าอ่ะย่ำ ถอน ตอนนี้ขึ้นมาเก้าสิบสองตัวแล้วย่ำ ถอน น้ำมะนาวเก้าสิบน้ำมันเกียร์ก็เก้าสิบองศาเหมือนกัน แต่ขับมันมีลมช่วยเป่าเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ลมรถติดๆเนี่ยเก้าสิบกว่า นู่นยันร้อยห้าเลย เดี๋ยวผมผ่านตรงด่านเก็บเงินแล้วลองออกตัวเร็วๆดู แต่ไม่ใช่เร็วจนแบบเร็วแบบเร็วไปเลยคือแค่เร็วช่วงจังหวะออกตัวดึงเฉยๆแล้วเรามาดูอุณหภูมิ เกียร์กันแค่ปื้ดเดียวพอรู้เลยรู้เรื่องเลย ขับไปออโต้เหมือนเดิม ลมข้างบนลมแรงเนี่ยเสียงลมดังมาก เอ่อข้างหน้ารถก็เยอะเราไปทางไหนดี ทางเลนขวาแล้วกันเดี๋ยวนั้นมันกระจุกเป็นแถวเลย อ่ะอันนี้แล้วกัน เราเบรกเลยเข้าอีจะพาก่อน ถ้าไม่ตึ๊ดนะขาลงไม่เปิด โอเคตึ๊ด โอเค มากดจมเลย อ่า อ่ะ กดจมปื้ดเดียวพอ น้ำมันเกียร์ก็ช่วงนี้เร่งอัดก็ขึ้นมาถึงเก้าสิบเอ็ดองศาน้ำหม้อน้ำกดไปถึงเมื่อกี้แม็กซิมัมที่เก้าสิบสี่ ก็เนี่ยถ้ามีลมช่วยขับอยู่เนี่ยได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็สรุปว่าคลิปนี้ก็มีสองเรื่องที่เล่าให้ฟังก็คือเรื่องเบรกที่อัพขึ้นมาโอ้นี่ขึ้นถึงเก้าสิบสามแล้วเก้าสิบสี่แล้วนี่อุณหภูมิมาแล้วเพิ่งรู้ตัว กับเอ่ออุณหภูมิน้ำมันเกียร์ที่ดูได้ผ่านแอปและไม่ต้องไปยากเหมือนตัวเก่าต้องไปติดเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ที่ท่อน้ำมัน ไอ้รุ่นเก่าโอเคถ้าติดเซ็นเซอร์มันก็มันก็ชัวร์ตรงท่อน้ำมันเลยแต่นี่ก็เป็นเซ็นเซอร์จากของรถยนต์เองมันก็ค่อนข้างชัวร์เหมือนกัน เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยเร่งแค่ปื้ดเดียวเองนะ ถ้าเร่งยาวๆใช้แช่ดีมียังไงก็ร้อยห้า ถึงร้อยห้าแล้วมันก็เปิดถึงร้อยห้าก็เปิดลงมาก็วนวนลูปอย่างเงี้ยร้อยห้าเก้าสิบกว่าร้อยห้าเก้าสิบกว่า ก็ เขาคงดีไซน์ไปแล้วคิดว่าร้อยห้าองศาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร สำหรับรถนี่เก้าสิบหกองศานี่เขาเริ่มเบรกนี่ ขึ้นมาแล้วในเก้าสิบหกองศา นี่ข้างหน้ารถติดนิดนึงอ่ะติดไปทางเมกาเนี่ยติดประจำตรงนี้เอาดีเก้าสิบเจ็ดมา พอไม่มีลมช่วยเป่าขึ้นมาเก้าสิบเจ็ดองศาแล้ว เก้าสิบเจ็ดอ่ะจอดเลยอ่ะ เก้าสิบเจ็ดแต่ไอ้ผมบนอันนี้ข้อมูลยังไม่ได้ศึกษาว่ามันมี เอ ที เอฟ หนึ่ง เอ ที เอฟ สอง เนี่ยไม่รู้มันเช็คอะไรตรงไหนบ้างแล้วก็ไม่แน่ใจ มันต่างกันเนี่ยมีเก้าสิบสามกับเก้าสิบเจ็ดเนี่ย แต่เราก็มองตัวร้อนสุดเป็นตัว reference เราไว้แล้วกัน มองตัวให้ร้อนสุดไว้ก่อนปลอดภัยกว่า อืม อ้อตรงนี้เขามาวางรูปแบบใหม่ <laughs> วางกลวย หนักกว่าเก่าอีกตรงนี้ ของเดิมๆก็ดีๆอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ โอเค ก็ผมก็ขอขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ